พลพรรคนักปรุง สวัสดีครับพลพรรคนักปรุงครับท่านผู้ชมครับ พลพรรคนักปรุงเดินทางมาถึงวันนี้เป็นเวลาหนึ่งปีเต็มแล้วนะครับผมยังไม่เคยทำคุกกี้ในรายการเลยสัปดาห์นี้ผมได้ทำคุกกี้แบบจุใจเลยผมรวบรวมสูตรคุกกี้ที่ดีที่สุดมาให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับซึ่งสามารถเอาไปทำตามและให้เป็นของขวัญปีใหม่กันได้ด้วยวันนี้คุกกี้ของผมพิเศษจริงๆครับและเป็นคุกกี้ที่มีหน้าตาสวยงามด้วยจะเป็นอะไรเดี๋ยวกลับมาพบกันครับ พลพรรคนักปรุง ในช่วงปีใหม่เราต้องมีคุกกี้สวยๆไปแจกชาวบ้านเขานะครับเดี๋ยวผมจะทำ ฮอลิเดย์คุกกี้ นะครับเป็นคุกกี้เนยง่ายๆนะครับแต่ตรงที่ความสนุกของเขาเนี่ยอยู่ตรงที่เราจะได้แต่งหน้าสวยๆด้วย Royal Icing นะครับส่วนแรกที่เราจะทำเนี่ยนะครับเดี๋ยวเรามาทำตัวคุกกี้ก่อนนะครับจะต้องใช้ icing ในสูตรนี้ใช้ทั้งหมด แปดสิบ กรัมครับ เสร็จแล้วนะครับ ผมก็ร่อนครับ แล้วก็มีเนยอุณหภูมิห้องนะครับเนยอุณหภูมิห้องเนี่ยเราใช้ทั้งหมด สองร้อยยี่สิบห้า กรัมหรือก็หนึ่งก้อนพอดีนะครับ จะต้องเป็นอุณหภูมิห้องจริงๆนะครับเสร็จปุ๊บผมก็จะตีเนยกับไอซิ่งนะครับคุณผู้ชมพยายามบีบีเนยก่อนก็ได้นะครับไม่งั้นเนี่ยถ้าเกิดเราไม่บีช่วยเขานิดนึงก่อนเนี่ยตีเลยทันทีเนี่ยไอซิ่งจะฟุ้งขึ้นมาใส่หน้าเรานะครับ แป้งโดตัวนี้ทำค่อนข้างง่ายนะครับเมื่อเข้ากันดีแล้วนะครับท่านผู้ชมก็ต่อเลยครับส่วนประกอบที่เหลือไม่มีอะไรแล้วครับผมใส่วานิลาลงไปนะฮะไม่ต้องเยอะครับประมาณช้อนชาครึ่งนะครับ ตีให้เขาเข้ากันครับ แล้วก็ใส่แป้งนะครับอันนี้เป็นแป้งสาลีอเนกประสงค์มีเกลือด้วยนะครับเราผสมกันเลยครับแล้วก็ล่อนลงไปเหมือนเดิมครับ อ่าเรียบร้อยแล้วครับ แล้วก็ตีให้เข้ากัน เดี๋ยวเราจะเอาเข้าไปแช่ตู้เย็นนะครับก่อนที่จะมาทำเป็นคุกกี้นะครับคุกกี้ตัวนี้ไม่มีอะไรเลยฮะ ง่ายๆเราจะนวดเหมือนกับแป้งพายนะครับแล้วเราก็จะใช้คุกกี้คัตเตอร์รูปที่เราชอบเนี่ยตัดนะครับแต่ตอนนี้นะฮะการที่เราจะเอาไปแช่ก้อนใหญ่ๆอย่างนี้ใช่ไหมครับพอเราออกมาใช้เนี่ยพอมันโดนอุณหภูมิห้องแล้วมันจะละลายเร็วเดี๋ยวเราแบ่งเขาเป็นห่อเล็กๆหลายๆห่อแล้วก็แรปด้วยพลาสติกแล้วไปแช่เย็นประมาณหนึ่งชั่วโมงก่อนที่เราจะมาขึงนะครับ เอาละครับแป้งของเราเย็นดีนะฮะต้องให้เย็นจริงๆนะครับคุณผู้ชม ก่อนอื่นเนี่ยเหตุผลที่เมื่อกี้ผมแบ่งแป้งเป็นหลายๆชิ้นเนี่ยนะครับเพราะว่าเราต้องทำงานเร็วมากๆก่อนอื่นเราต้องรู้ว่าบ้านเราอากาศไม่เหมือนที่เมืองนอกนะครับเราค่อยๆขึงเขาเล็กๆตั้งแต่ที่เขายังอยู่ในพลาสติกแรปเลยก็ได้นะครับ แล้วผมมีเทคนิคในการที่ว่าทำให้เราต้องจับแป้งน้อยที่สุดนะครับนี่ครับผมเอากระดาษไขที่ทำอาหารนะครับสองแผ่นนะครับแผ่นแรกเราวางลงไปก่อนนะครับเรานวดแป้งลงไปเลยครับเยอะๆครับท่านผู้ชมอ่าหลังจากนั้นเราแกะแป้งของเราได้แล้วครับผมมีเทคนิคในการที่ทำให้แป้งเท่ากันทั้งก้อนนะครับอ่าด้านบนผมก็นวดลงไปอีกนะฮะผมเอากระดาษไขอีกแผ่นหนึ่งครับ ทับปิดกันไว้อย่างนี้นะครับแล้วผมใช้ไม้บรรทัดซึ่งอันเนี้ยมันจะหนาเท่ากับจำนวนของคุกกี้ความหนาคุกกี้ที่เราอยากให้หนาพอดีนะครับเนี่ยครับ ก็ทับไว้ให้มันเป็นตัวมาตรฐานให้ทั้งก้อนเท่ากันค่อยๆคลึงครับ อ่าตอนนี้เขาหนาเท่ากันแล้วนะครับท่านผู้ชมผมก็เอาออกฮะ ปัดแป้งเท่าที่ปัดได้นะครับเสร็จแล้วนะครับผมก็ใช้พิมพ์ ต่างๆที่เราจะให้กดเป็นพิมพ์วันหยุดของเราเนี่ยฮะน่ารักน่ารักนะครับแล้วเสร็จปุ๊บนะครับเทคนิคง่ายๆของผมเลยนะครับก็คือผมจะเขี่ยแป้งรอบๆออกนะฮะ ค่อยๆแกะแป้งออกนะครับตามซอกตามมุมนี่เราใช้ไม้เล็กๆแค่แค่ออกก็ได้นะฮะอบทั้งกระดาษเลยครับเพราะอันนี้ไหนๆก็เป็นกระดาษไขอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะได้คุกกี้รูปมงกุฎนะครับเอาละครับเตาอบผมพร้อมแล้วนะครับหนึ่งร้อยหกสิบห้าองศาครับประมาณสิบสองนาทีถึงสิบห้านาทีเราก็ต้องสังเกตดูนะครับเอาละครับพอคุกกี้ขอบเป็นสีน้ำตาลอ่อนๆนะครับเอาออกมาทิ้งไว้อย่างนี้นะฮะสักครู่หนึ่งนะครับเราก็เอาออกจากกระดาษไขแล้วเราก็เอามาตากบนตะแกรงให้เขาเย็นสนิทก่อนที่เราจะมาแต่งนะครับเดี๋ยวเรามาทำหน้าตัวแต่งกันดีกว่านะครับ Royal Icing ครับวันนี้พลใช้ไข่ขาวหนึ่งฟองนะครับแล้วเราใส่ cream of tartar ลงไปนะครับไม่ต้องเยอะครับประมาณสักเศษหนึ่งส่วนแปดช้อนชาเราตีเขาให้เป็นโฟมนิดหนึ่งนะครับ เนี่ยนะครับคุณผู้ชมพอเขาเป็นโฟมลักษณะนี้นะครับเราก็ค่อยๆใส่น้ำตาลไอซิ่งลงไปเลยทีละเล็กทีละน้อยนะครับน้ำตาลไอซิ่งเราใช้เยอะมากเลยนะครับเราใช้ประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบกรัมครับ พอเขาเริ่มเข้ากันแล้วนะครับหลังจากนั้นนะครับ speed เร็วได้เลยครับประมาณสักหนึ่งนาทีครับ เดี๋ยวผมจะแบ่งเป็นสองส่วนไว้แล้วกันนะครับอีกส่วนหนึ่งผมใส่สีแล้วกันครับเอาละครับท่านผู้ชมได้มาสีประมาณนี้นะครับน้ำตาลเนี่ยก็เป็นน้ำตาลทรายธรรมดาเนี่ยนะครับแต่ผมใส่สีเหลืองใส่สีฟ้าใส่สีชมพูนะครับเดี๋ยวเรามาแต่งสีฟ้ากันก่อนแล้วกันนะครับพวกนี้เขาจะแห้งเร็วนะครับเราต้องทำงานไวนิดหนึ่ง เอาละครับอันนี้ก็เป็น ฮอลิเดย์คุกกี้ นะครับสนุกสนุกที่คุณผู้ชมสามารถสร้างสรรค์และก็ทำเล่นในบ้านได้ผสมน้ำตาลหลายๆสีผสม Royal Icing หลายๆสีแล้วก็ทำกันนะครับในช่วงหน้ามีคุกกี้อร่อยๆมาฝากอีกเป็นอะไรเดี๋ยวสักครู่เดียวกลับมาพบกันครับ
พลพรรคนักปรุง
เอาละครับเมื่อกี้ทำคุกกี้แฟนซีน่ารักน่ารักไปแล้วนะครับมาทำคุกกี้ช็อกโกแลตรสชาติเข้มข้นบ้างดีกว่านะครับผมจะทำคุกกี้ช็อกโกแลตหน้าแตกนะครับหรือช็อกโกแลต crinkle cookie นะครับอันนี้ก็เป็นคุกกี้สไตล์อเมริกันที่เขาฮิตกันมากเลยก่อนอื่นเราก็จะมีดาร์กช็อกโกแลตนะครับดาร์กช็อกโกแลตเนี่ยให้ใช้เป็นแบบว่าที่ไม่มีรสหวานเลยนะครับซึ่งตอนนี้ผมเข้าไมโครเวฟละลายอยู่เราใช้ไฟอ่อนๆแล้วละลายเข้าไปเรื่อยๆนะครับเอาละครับส่วนประกอบที่เหลือเนี่ยก็จะมีแป้งอเนกประสงค์นะครับมีผงฟูผสมรวมกันได้เลยครับแล้วก็มีเกลือด้วยนะครับเสร็จปุ๊บทั้งหมดเนี่ยเราเอาไปร่อนไว้ก่อนนะฮะ ร่อนพักไว้แล้วเดี๋ยวมาดูช็อกโกแลตของเรานะครับคุกกี้สูตรนี้ผมใช้น้ำมันรำข้าวแทนเนยแล้วก็เนยขาวครับเลยไม่ต้องกังวลเรื่องคอเลสเตอรอลจากเนยนะครับปลอดภัยจากกรดไขมันทรานที่พบมากในเนยขาวหรือว่า shortening นะครับที่สำคัญเนี่ยน้ำมันรำข้าวเนี่ยยังทำให้คุกกี้ของผมหอมอร่อยมากยิ่งขึ้นด้วยอ่าช็อกโกแลตของผมละลาย ดูเหมือนจะไม่ได้ที่นะครับคุณผู้ชมแต่ไม่ต้องห่วงทันทีที่เราคนปุ๊บเขาก็จะละลายปั๊บเลยนะครับเวลาที่เราละลายช็อกโกแลตในไมโครเวฟ อย่าใช้วัตต์หรือความร้อนสูงนะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะทำให้ช็อกโกแลตเขาแตกตัวนะฮะเราใช้ความร้อนต่ำๆแต่อาจจะใช้นานนิดหนึ่งนะครับเอาละครับใส่น้ำมันรำข้าวสองช้อนโต๊ะครับ คนให้เข้ากันครับ โอเคพอเขาเข้ากันแล้วนะครับผมใส่ ชามผสมเลยใส่น้ำตาลครับสัดส่วนของน้ำตาลค่อนข้างเยอะไม่ต้องตกใจนะฮะเราค่อยๆผสมเข้าไปนะครับ หลังจากนี้เดี๋ยวหายเป็นทรายแล้วครับเราจะใส่ไข่ลงไปสองฟองครับ ใส่วานิลาลงไปหนึ่งช้อนชาครับ แล้วก็ตีต่อครับ พอเข้ากันดีแล้วนะครับไม่เหลืออะไรแล้วครับเราก็จะเอามาผสมกับส่วนผสมของแป้งนะครับก็เทลงไปเลยครับ เช่นเดิมนะฮะคนให้เขาเข้ากันก่อนนิดหนึ่ง เรียบร้อยแล้วครับท่านผู้ชมอันนี้ก็จะออกมาเป็นเนื้อคุกกี้อย่างนี้นะครับตอนนี้เนี่ยมันยังเหลวอยู่แต่ทันทีที่คุณผู้ชมเอาไปแช่ตู้เย็นนะครับมันจะแข็งขึ้นมาทันทีเพราะว่าเวลาช็อกโกแลตอยู่กับน้ำมันเนี่ยนะครับเขาจะมีคุณสมบัติว่ากลับมาแข็งได้นะครับเอาละครับเดี๋ยวเราแช่ตู้เย็นสักประมาณสองชั่วโมงนะครับพอแช่เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็เอาเข้ามาจากตู้เย็นแล้วเราอาจจะใช้สกู๊ปไอศครีมหรืออะไรเนี่ยนะครับมาตักให้เป็นลูกเท่าๆกันปั้นเป็นก้อนครับอันนี้ผมแช่เย็น สองถึงสาม ชั่วโมงนะครับคุณผู้ชมแล้วก็เอาที่ตักไอติมตักออกมาใช้มือชุบน้ำนิดหนึ่งนะครับให้เขาไม่ติดมือแล้วก็ปั้นเป็นก้อนๆได้ลักษณะนี้เราต้องมีไอซิ่งนะครับไอซิ่งของผมร่อนแล้วเรียบร้อยนะฮะเราเอาตัวคุกกี้ของเรานะฮะอีกครั้งหนึ่งก็ได้พลิกๆนิดหนึ่งนะครับ คลุกกับเจ้าไอซิ่งฮะอันนี้เขาจะขยายค่อนข้างเยอะนะครับเขาจะบวมค่อนข้างเยอะทีเดียวเพราะฉะนั้นอย่าวางใกล้กันมากวางห่างกันนิดหนึ่ง สิบห้านาทีครับ ได้แล้วนะครับ อืมเห็นไหมครับว่าชิ้นเขาจะใหญ่ขึ้นเยอะทีเดียว หลังจากนั้นนะครับเราพักเขาบนถาดสักสองนาทีแล้วเดี๋ยวเราค่อยแซะเขาออกมาวางบนตะแกรงครับ จะยังนิ่มๆอยู่เล็กน้อยไม่ต้องตกใจนะฮะ ตอนนี้ยังนิ่มๆอยู่นะครับแต่หลังจากที่เขาเย็นตัวลงเขาก็จะอยู่ตัวแล้วข้างในก็ยังซอฟต์ๆนุ่มๆอยู่นะครับเรียบร้อยแล้วครับคุกกี้ช็อกโกแลตหน้าแตกที่ผมเอามาฝากในวันนี้นะครับสำหรับเมนูย้อนหลังนะครับเข้าไปดูได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท PHOLFOODMAFIA ดอท คอม ครับวันนี้ลาไปด้วยเวลาเพียงเท่านี้สวัสดีปีใหม่ด้วยนะครับแล้วปีหน้าเรากลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ